รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสุขศึกษา พลศึกษา พาเพลิน วันนี้ครูจอยจะนำเข้าสู่การเรียนรู้สาระทักษะการดำเนินชีวิต วิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในเรื่องโรคระบาด ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ครูจอยขอชี้แจงวัตถุประสงค์ให้นักศึกษาทราบก่อนนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาสามารถบอกสาเหตุ อาการ และการรักษาโรคที่เป็นปัญหาต่อสุขภาพได้ สอง เพื่อให้นักศึกษาสามารถอธิบายวิธีการป้องกันการเป็นโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขได้ สาม เพื่อให้นักศึกษาสามารถบอกวิธีการหลีกเลี่ยงการเป็นโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขได้ สวัสดีค่ะนักศึกษา เวลาที่อยู่ในสถานการณ์โรคระบาด เรามักมีความวิตกกังวล ว่าเราจะกลายเป็นคนที่ได้รับเชื้อจนกลายเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า หรือเราจะมีวิธีการป้องกันตนเองได้อย่างไร และจะปฏิบัติตนเองในการอยู่ร่วมกับสังคมหรือคนอื่นอย่างไร ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องจะเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหา เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักให้มากขึ้น ว่าโรคระบาดหมายถึงอะไรนะคะ ต่อไปเรามาทราบความหมายของโรคระบาด โรคระบาดเป็นโรคติดต่อที่แพร่กระจายไปยังคนอื่นๆได้รวดเร็ว บางโรคต้องใช้เวลาในการรักษาเป็นเวลายาวนาน และใช้วิธีรักษาที่ซับซ้อน สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นจำนวนมาก โดยโรคที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและเสียชีวิตที่นับว่าสำคัญได้แก่ ไข้มาลาเรีย โรคไข้หวัดนก โรคซาร์ โรคอหิวาตกโรค โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า และโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ต่อไปเรามาเรียนรู้ชนิดของเชื้อโรคกันนะคะ เชื้อโรคที่ติดต่อได้แบ่งออกเป็น ห้า ชนิดได้แก่ แบคทีเรียจัดอยู่ในจำพวกพืชเซลล์เดี่ยว มีขนาดเล็กมาก ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายจึงจะมองเห็นได้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะแวดล้อมแทบทุกอย่าง ไวรัส ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ชนิดพิเศษ เชื้อไวรัสจะมีอยู่ทั่วไปในอากาศ โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสมีหลายโรค เช่น ไข้หวัด หัด ไข้ทรพิษ คางทูม ไข้เลือดออก อีสุกอีใสค่ะ ริกเกนเซีย มีขนาดเล็กกว่าแบคทีเรีย สามารถมองเห็นด้วยกล้องจุลทรรศน์ มักอาศัยอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่น รา เป็นเชื้อโรคที่จัดอยู่ในจำพวกพืช สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ เช่น ยีสต์ สามารถนำมาใช้ในการทำขนมปัง แต่ส่วนใหญ่จะทำให้เกิดโรคผิวหนังต่างๆ เช่น กลาก เกลื้อน น้ำกัดเท้า ดังเช่นในภาพจะเห็นว่ามีเชื้อราเกาะอยู่ที่นิ้วมือนะคะ ปรสิต จัดอยู่ในจำพวกสัตว์ มีขนาดใหญ่กว่าชนิดอื่นๆ มีทั้งพวกเซลล์เดียวและพวกหลายเซลล์ เช่น เชื้อบิด พยาธิใบไม้ พยาธิปากขอ พยาธิตัวตืดค่ะ นักศึกษาสังเกตไหมคะว่า มีเชื้อโรคบางชนิดเป็นพืช แล้วบางชนิดเป็นสัตว์ แต่บางชนิดครูไม่ได้บอกว่าเป็นพืชหรือสัตว์ เช่น ไวรัส ตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่คะเรามาเฉลยกันนะคะ ไวรัสไม่มีลักษณะเป็นเซลล์ เนื่องจากไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์และไซโทพลาซึม แต่เป็นอนุภาคที่ประกอบด้วยโปรตีน ซึ่งห่อหุ้ม ดี เอ็น เอ เอาไว้ ดังนั้นไวรัสจึงไม่ใช่พืชหรือสัตว์ค่ะ เรามาเรียนเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อโรค มีสองลักษณะคือ หนึ่ง การสัมผัสโดยตรง หมายถึงการแพร่จากแหล่งหนึ่งไปยังแหล่งหนึ่ง โดยไม่มีพาหะเป็นตัวนำ สัมผัสโดยตรงจากผู้ป่วยหรือน้ำลาย น้ำเหลือง หนอง เลือด เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ทำให้เกิดโรคได้ค่ะ สอง การสัมผัสทางอ้อม หมายถึงการแพร่โดยมีพาหะเป็นตัวนำ เช่น หากเชื้อโรคปะปนอยู่ในน้ำ อาหาร เมื่อเรารับประทานอาหาร น้ำดื่ม หรือยุงกัด เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ โรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศมีอยู่หลายโรคที่สร้างผลกระทบต่อสังคม และมีหลายโรคที่แพร่ระบาดในวงกว้าง สร้างความสูญเสียต่อตนเอง ชุมชน และสังคม เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าโรคอะไรบ้าง โรคซาร์เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศจีน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในประเทศไทย พบผู้ป่วยยืนยันหนึ่งราย ในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้ตรวจพบเชื้อไวรัสชนิดใหม่ในผู้ป่วยโรคซาร์ เรียกว่าเชื้อโคโรนาไวรัส เชื้อไวรัสซาร์มีการกลายพันธุ์ได้เร็ว และเชื้อที่กลายพันธุ์อาจมีการก่ออันตรายรุนแรงขึ้น หรืออาจอ่อนตัวลง แต่สามารถอยู่ในคนเราได้ยาวนาน ครูมีวิดีโอที่เกี่ยวกับโรคซาร์ขอให้นักศึกษารับชมค่ะ
โรคซาร์ โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง ซาร์ เกิดขึ้นช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พบผู้ติดเชื้อคนแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร และใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะรายงานต่อองค์การอนามัยโลก ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อมีมากกว่า สามร้อย คนแล้ว การระบาดของโรคซาร์ดำเนินไปประมาณ หก เดือน ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า แปดพัน คน เสียชีวิต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ประเทศไทยพบครั้งแรกในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นนายแพทย์ชาวอิตาลีที่ติดมาจากผู้ป่วยชาวเวียดนาม แล้วมีอาการป่วยในขณะที่กำลังเดินทางมาประเทศไทย แต่ไม่พบการระบาดในเขตชุมชน
ครูขอสรุปเกี่ยวกับโรคซาร์ให้นักศึกษาทราบนะคะ โรคซาร์มีระยะฟักตัวอยู่ในระยะ สองถึงเจ็ด วัน ไม่เกิน สิบ วัน จึงมีการกักบริเวณผู้ติดเชื้อ เพื่อเฝ้าดูอาการเป็นระยะเวลา สิบถึงสิบสี่ วัน อาการมีไข้ตัวร้อน หนาวสั่น ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไอ ปวดศีรษะ และหายใจลำบาก ส่วนอาการอื่นที่อาจจะพบได้มีท้องเดิน ไอ มีเสมหะ น้ำมูกไหล คลื่นไส้อาเจียน ผู้ป่วยที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นโรคซาร์ต้องมีอาการตามที่เกณฑ์ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดไว้คือ มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการแพร่กระจายของเชื้อโรคกันค่ะ เชื้อไวรัสซาร์แพร่กระจายทางละอองเล็กๆในเสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลายของผู้ป่วย แบบเดียวกับโรคหวัด หรือไข้หวัด คือโดยการไอจามรดใส่กันตรงๆ หรือการสนทนาร่วมกันภายในระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตร และโดยการสัมผัสมือหรือสิ่งปนเปื้อน ละอองเสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลายของผู้ป่วย เช่น แก้วน้ำ หลอดดูด ช้อนส้อม ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น เชื้อไวรัสซาร์สามารถมีชีวิตอยู่บนสิ่งปนเปื้อนได้นานถึง สาม ชั่วโมงนะคะ และผู้ป่วยสามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ตั้งแต่เริ่มมีอาการเป็นไข้ในวันแรก และในวันที่สี่ หลังเป็นไข้จะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะ เว้ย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  นักศึกษาเห็นไหมคะว่า พวกยุงตัวเนี้ย มันมาบินวนรำคาญพวกเรา เรามาทายกันสิคะว่าโรคที่เกี่ยวกับยุงคือโรคอะไร โรคไข้มาลาเรียค่ะ ไข้มาลาเรียหรือไข้จับสั่น เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อปรสิตจำพวกโปรโตซัว ชื่อพลาสโมเดียม ซึ่งเกิดจากยุงก้นปล่อง เป็นพาหะนำโรคมาสู่คน และเป็นโรคที่มีสถิติการแพร่ระบาดสูงมาก โดยเฉพาะในภาคใต้และในจังหวัดที่มีป่าเขาที่มีฝนตกชุกอยู่บ่อยๆค่ะ ต่อไปเรามาดูสาเหตุของโรคไข้มาลาเรียกันนะคะ สาเหตุ ยุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงกัดคนที่เป็นไข้มาลาเรีย แล้วไปกัดคนอื่น ก็จะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆต่อไป อาการ ผู้ที่ได้รับเชื้อไข้มาลาเรียจะมีอาการเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย มีไข้สูง หนาวสั่น อาเจียน และมีเหงื่อมากค่ะ บางรายที่เป็นชนิดรุนแรง มีไข้สูงขึ้นสมอง อาจมีอาการเพ้อ ชัก หมดสติ หรือเสียชีวิตในที่สุดค่ะ บางรายไม่ตาย แต่เพ้อคลั่ง เสียสติ และความจำเสื่อมได้ค่ะ การติดต่อ ติดต่อโดยยุงก้นปล่องตัวเมีย ไปกัดและกินเลือดคนที่เป็นไข้มาลาเรีย แล้วได้รับเชื้อมาลาเรียมาจากคนอื่นที่เป็นไข้ เชื้อนั้นจะเจริญอยู่ในตัวยุงประมาณ สิบ วัน ก็จะมีอาการไข้ค่ะ การป้องกัน หนึ่ง นอนในมุ้งอย่าให้ยุงกัด สอง ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่น ภาชนะที่มีน้ำขังให้หมดไป สาม เมื่อเข้าป่า หรือแหล่งที่มีไข้มาลาเรียระบาด ระวังอย่าให้ยุงกัด โดยใช้ยากันยุงทาได้นะคะ นักศึกษาจำได้ไหมคะว่า ยุงชนิดใดเป็นพาหะของโรคไข้มาลาเรีย ยุงก้นป่องค่ะ นักศึกษาจำได้ไหมคะว่า เคยมีโรคระบาดที่ทำให้ไก่ต้องตายไปเป็นจำนวนมาก คือโรคอะไร โรคไข้หวัดนกค่ะ โรคไข้หวัดนก เป็นโรคระบาดที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิด เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่เรียกว่าไข้หวัดนก และระบาดไปทั่วโลก เดิมเชื้อไข้หวัดนกเป็นเชื้อไวรัสโดยธรรมชาติ แต่ติดต่อในนกเท่านั้น โดยเฉพาะนกป่า นกเป็ดน้ำ จะเป็นพาหะของโรค เชื้อจะอยู่ในลำไส้นก โดยที่ตัวนกไม่มีอาการ แต่เมื่อนกเหล่านี้อพยพไปตามแหล่งต่างๆทั่วโลก ก็จะนำเชื้อนั้นไปด้วย สัตว์เลี้ยงอื่นๆ ที่ได้รับเชื้อไข้หวัดนก ก็จะมีอาการสองแบบนะคะ คือ หนึ่ง หากได้รับเชื้อชนิดไม่รุนแรง สัตว์เลี้ยงนั้นอาจจะมีอาการไม่มาก และหายได้เอง สอง หากเชื้อที่ได้รับมีอาการรุนแรงมาก ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงตายได้ภายในสองวันค่ะ และต่อไปขอให้นักศึกษาได้รับชมวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโรคไข้หวัดนกได้เลยค่ะ
ในช่วงฤดูหนาวและช่วงต้นปีเป็นช่วงที่สัตว์เลี้ยงส่งออกเพื่อการจำหน่ายเป็นอาหารหรือสัตว์ปีกอยู่ในสภาพที่อ่อนแอเป็นโรคและติดเชื้อได้ง่ายในรอบปีและอาจจะมีการแพร่เชื้อเป็นโรคติดต่อได้ง่ายซึ่งแตกต่างจากฤดูอื่นๆที่สัตว์เลี้ยงมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงมากกว่าโดยสังเกตจากสถานการณ์ที่ไข้หวัดนกระบาดในไทยมักจะอยู่ในช่วงต้นปีมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กรมปศุสัตว์ได้มีการตรวจพบเชื้อไข้หวัดนกในฟาร์มไก่เนื้อแห่งหนึ่งบริเวณอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีไก่ป่วยตายด้วยโรคดังกล่าวร่วม หกหมื่น ตัวและประกาศให้เป็นเขตโรคระบาดสัตว์รวมทั้งค้นหาสัตว์ปีกที่ป่วยตายในบริเวณใกล้เคียงและห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกในรัศมี สิบ กิโลเมตรเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ วันอีกด้วยและที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือเชื้อดังกล่าวนั้นสามารถติดต่อสู่คนได้ซึ่งอาจทำให้ผู้ที่สัมผัสหรือบริโภคเนื้อสัตว์ที่ติดเชื้อมีโอกาสป่วยด้วยโรคไข้หวัดนกและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียว
ต่อไปนะคะ ครูขอสรุปเกี่ยวกับโรคไข้หวัดนกให้นักศึกษาทราบค่ะ โรคไข้หวัดนกมีสาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสชนิด เอช ไฟว์ เอ็น วัน พบในนก ซึ่งเป็นแหล่งเชื้อโรคในธรรมชาติ โรคอาจแพร่มายังสัตว์ปีกต่างๆได้ รวมถึงติดต่อมายังคนได้ค่ะ ระยะฟักตัวจะมีระยะฟักตัวในคน หนึ่งถึงแปด วันค่ะ อาการติดเชื้อไข้หวัดนกในคน อาการที่พบนะคะ มีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ การติดเชื้อ ติดเชื้อได้จากการสัมผัสสัตว์ป่วย เช่น สารคัดหลั่งจากสัตว์ อุจจาระ น้ำมูก น้ำตา น้ำลายสัตว์ที่ป่วย ต่อไปเรามาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไป หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ สอง งดกินเนื้อไก่เป็นที่กึ่งสุกกึ่งดิบ สาม ไข่ไก่เลือกฟองที่สดใหม่และไม่มีมูลไก่ติดเชื้อไข่ค่ะ สี่ เนื้อสัตว์ไม่ควรมีสีคล้ำ ห้า ถ้าซื้อไก่เป็นไม่ซื้อไก่ที่ซึม หงอย ขนฟู หน้าหรือหงอน บวมคล้ำ มีน้ำมูกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องอหิวาตกโรค อหิวาตกโรค เป็นโรคระบาดชนิดหนึ่งที่มีอาการท้องร่วง อาเจียน ร่างกายจะขับน้ำออกมาเป็นจำนวนมาก อหิวาตกโรค เป็นโรคในระบบทางเดินอาหารที่เกิดขึ้นเฉียบพลัน เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในสายพันธุ์เฉพาะ ชื่อ ไวบิโอคอเรรี โดยทั่วไปมีอาการไม่มาก แต่ประมาณหนึ่งในสิบราย อาจเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง อาเจียน และเกิดภาวะขาดน้ำและหมดสติได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาอาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ในส่วนระยะฟักตัว หนึ่งถึงสอง วัน กรณีไม่รุนแรง มีอาการถ่ายอุจจาระเหลว หนึ่งถึงห้า วัน แล้วอาการจะหายเอง กรณีรุนแรง มีอาการถ่ายอุจจาระเหลว ปวดท้องมาก คลื่นไส้ อาเจียน ร่างกายสูญเสียน้ำ อาจหมดสติ ต้องรีบดำเนินการพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันในเรื่อง โรคชิคุนกุนยา เกิดจากการติดเชื้อชิคุนกุนยาไวรัส เดิมมีรกรากอยู่ในทวีปแอฟริกา ในประเทศไทยมีการตรวจพบครั้งแรก พร้อมกับที่มีไข้เลือดออกระบาด และเป็นครั้งแรกในทวีปเอเชีย เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ และต่อไปขอให้นักศึกษาได้รับชมวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโรคชิคุนคุนยาได้เลยค่ะ
ผื่นแดง คัน ปวดข้อรุนแรง ไข้สูงฉับพลัน คืออาการของไข้ปวดข้อยุงลาย หรือไข้ชิคุนกุนย่า เชื้อไวรัสชิคุนกุนย่า มียุงลายเป็นพาหะนำโรค โดยที่ยุงลายตัวเมียจะกัดและดูดเลือดผู้ป่วยที่อยู่ในระยะไข้สูง ซึ่งเป็นระยะที่มีไวรัสอยู่ในกระแสเลือด แล้วเชื้อไวรัสจะเข้าสู่กระเพาะยุง และเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วเดินทางเข้าสู่ต่อมน้ำลาย เมื่อยุงไปกัดคนอื่น ก็จะปล่อยเชื้อไปยังคนที่ถูกกัด ทำให้คนนั้นเกิดอาการของโรคได้ อาการของโรค ไข้สูงเฉียบพลัน ปวดข้ออย่างรุนแรง หรือข้อติดขัด ผื่นแดง ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ ซึ่งในเด็กจะมีอาการไม่รุนแรงเท่าในผู้ใหญ่ และในผู้ใหญ่อาการที่เด่นชัดคือ ปวดข้อ ซึ่งอาจพบข้ออักเสบได้ ส่วนใหญ่จะเป็นที่ข้อเล็กๆ เช่น ข้อมือ ข้อเท้า อาการจะรุนแรงมาก จนบางครั้งขยับข้อไม่ได้ แต่ไม่พบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงถึงช็อก ซึ่งต่างจากโรคไข้เลือดออกทั่วไป การรักษายังไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจง การรักษาจะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง เช่น ให้ยาลดอาการไข้ อาการปวดข้อ และการพักผ่อน คำแนะนำในการป้องกันโรค หลีกเลี่ยงจากสถานที่ที่มียุงลาย กำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้าน ในครัวเรือน หรือในสภาพแวดล้อมของตัวเอง คว่ำภาชนะ แหล่งที่มีการขังของลูกน้ำยุงลาย ดูแลตัวเองเบื้องต้น ถ้ามีไข้สูง ปวดหัว ปวดข้อมาก ควรมาพบแพทย์
โรคไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า เป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ เกิดจากเชื้อไวรัส พบได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถติดต่อกันได้ง่าย จะมีอาการรุนแรงกว่าโรคหวัดธรรมดา ถ้าป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ควรไปรับการตรวจรักษาจากแพทย์ เพราะจะไม่หายง่ายๆ เหมือนโรคหวัดธรรมดา สำหรับการปฏิบัติตนหลังการตรวจรักษา ก็ควรพักผ่อนมากๆงดการทำงานหนัก สวมเสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่น อย่าอาบน้ำเย็น ดื่มน้ำอุ่นมากๆนะคะ <coughs> ครูจอยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้กันเรื่องสาเหตุโรคไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจำแนกได้สามชนิด ที่พบมากที่สุดได้แก่ ชนิด A เอช วัน เอ็น วัน เอช ทรี เอ็น ทู รองลงมาคือชนิด B และ C ส่วนอาการป่วยนะคะ จะมีอาการไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีน้ำมูกใส ไอแห้งๆ เบื่ออาหารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องการแพร่ติดต่อของไข้หวัดใหญ่ และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า แพร่กระจายโดยการไอหรือจามรดกัน การสัมผัสสิ่งของหรือของใช้ร่วมกัน โดยเชื้อจะเข้าสู่ร่างกาย จมูก ตา ปาก และเรามาดูวิธีการป้องกันไข้หวัดใหญ่กันนะคะ ปิด ล้าง เลี่ยง หยุด ปิดคือปิดจมูก ปาก เมื่อไอหรือจาม ล้าง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ เลี่ยง เลี่ยงไปสถานที่ที่คนหนาแน่น และหยุด หยุดเรียน หยุดงาน พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านกันนะคะ นักศึกษาสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่าทำไมวันนี้ครูจอยต้องใส่หน้ากากผ้า แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์อยู่ในมือ เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสชนิดหนึ่ง แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ว่าเป็นโรคไวรัสชนิดอะไร มีสาเหตุมาจากไหน ครูขออนุญาตถอดหน้ากากออกก่อนนะคะ โรคไวรัสที่ครูจอยพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เริ่มต้นที่เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การอนามัยโลกประกาศว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ระบาดใหญ่ เป็นไวรัสที่อันตราย มีจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก อย่างรวดเร็ว อัตรารุนแรงส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และต่อไปนะคะ ขอให้นักศึกษารับชมวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เลยค่ะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า กับไข้หวัดธรรมดาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกกันในชื่อของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง ถือว่าเป็นเชื้อโรคที่ถูกค้นพบใหม่ได้ไม่นาน ซึ่งตอนแรกๆ มีการเริ่มระบาดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนะครับ และภายในเวลาอันรวดเร็วก็ระบาดไปยังประเทศต่างๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยของเรานี่เองครับผม โดยอาการของผู้ป่วยนั้นถือว่ามีความใกล้เคียงกับไข้หวัดธรรมดาเป็นอย่างมากซึ่งส่งผลให้คนมากมายซึ่งมีอาการเจ็บป่วยนั้นมีไข้ไอเจ็บคอ ก็จะมีความกังวลและสับสนไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ดังนั้นมาดูกันว่าระหว่างไข้หวัดธรรมดาและไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นมีความแตกต่างกันยังไง โดยไข้หวัดธรรมดานั้นจะเกิดจากเชื้อไวรัสชื่อว่าไรโนไวรัสนะครับ ซึ่งจะทำให้มีอาการทางจมูกและก็พบบ่อยในเด็กสำหรับไข้หวัดที่เกิดจากไวรัสโคโรนานั้นจะมีความรุนแรงมากกว่าครับ ซึ่งไวรัสโคโรนาที่ติดต่อในมนุษย์นั้นมีอยู่ หก สายพันธุ์ด้วยกัน และสำหรับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นั้น หรือที่เรียกกันว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบ คือสายพันธุ์ที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ โดยจะทำให้มีอาการปอดอักเสบรุนแรง โดยมีรายงานว่าโรคระบาดปอดอักเสบที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนเกิดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาดูอาการกันบ้าง ระหว่างอาการไข้หวัดธรรมดากับอาการโควิด สิบเก้า นั้นมีความแตกต่างกันยังไง โดยเริ่มจากไข้หวัดธรรมดาก่อนเลยนะครับ คือจะมีไข้ต่ำๆ มีน้ำมูกไหล มีไอ จาม และเจ็บคอ แต่สำหรับอาการของโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นั้น จะมีอาการที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือมีไข้น้ำมูกไหล ไอ เจ็บคอ แต่ที่ไปกว่านั้นก็คือมีเสมหะ ซึ่งบางทีเสมหะอาจจะมีเลือดติดมาเป็นสายเลยก็ได้ครับและหายใจเหนื่อยหอบ หายใจลำบาก มีอาการปวดเมื่อยตามตัว บางรายอาจจะมีอาการคลื่นไส้ท้องเสียด้วยนะครับผม การป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งการป้องกันไข้หวัดธรรมดาก็จะไม่แตกต่างกันเพราะว่าเกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันและไวรัสก็จะแพร่กระจายจากคนสู่คนได้โดยการไอหรือจามหรือเมื่อมีการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยและการป้องกันก็คือควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องเดินทางออกไปนอกบ้านสาเหตุก็เพราะว่าการสวมหน้ากากอนามัยนั้นจะป้องกันสารคัดหลั่งจากน้ำมูกน้ำลายและเท่านี้ยังไม่พอนะครับยังช่วยป้องกันไม่ให้เราเอามือเข้าปากโดยไม่รู้ตัวได้อีกด้วยนอกจากเรื่องของหน้ากากอนามัยแล้ววิธีป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้ผลก็คือคุณควรหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอโดยการใช้แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือโดยควรมีปริมาณแอลกอฮอล์คือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้สบู่ธรรมดาใช้ล้างมือเพื่อป้องกันไวรัสได้เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องการล้างมือก็ผ่านไปแล้วต่อไปก็คือคุณควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสภาพที่แออัดและไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจามและคุณไม่ควรนำมือไปสัมผัสกับอวัยวะต่างๆเช่นตาจมูกปากและนอกจากนี้แล้วก็ไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวหรือแก้วน้ำเป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องอาหารการกินก็ควรกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆเพราะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นจะตายอย่างรวดเร็วเมื่อถูกความร้อนคือประมาณ เจ็ดสิบ องศาเพียง ห้า นาทีก็ตายแล้วนะครับต่อไปถ้าหากคุณมีอาการไข้หรือมีการไอเจ็บคอมีน้ำมูกหรือมีอาการหายใจลำบากเหนื่อยหอบให้คุณรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับโดยเฉพาะถ้าหากคุณเพิ่งเดินทางจากประเทศที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากเดินทางมาคุณควรรีบไปพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการเดินทางให้แพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ทราบด้วยเพราะถ้าหากมีอาการติดเชื้อและถ้ามีภาวะแทรกซ้อนที่มีความรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับผม
นักศึกษาคะ จากที่ครูจอยได้สอนเรื่องของโรคระบาด หวังว่านักศึกษาจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคระบาดได้อย่างถูกต้อง และไม่มีความวิตกกังวลจนมากเกินไป แต่ต้องปฏิบัติตนเองให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงการพาตนเองไปสู่สภาวะเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรค หมั่นดูแลตนเองในเรื่องของการรับประทานอาหาร การพักผ่อน การออกกำลังกาย ดูแลสุขลักษณะร่างกาย และที่อยู่อาศัยให้มีความสะอาดอยู่เสมอ และนักศึกษาทุกคนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้โดยการดาวน์โหลด หนังสือเรียน ใบงาน และแบบทดสอบเสริมทักษะได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ ครูจอยหวังว่าการมีความรู้ ความเข้าใจ ปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคระบาด วันนี้ครูจอยและรายการ สุขศึกษา พลศึกษาพาเพลิน ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ